สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพจดังแฉนักร้องลูกทุ่งเอวเด้งเทกองจนเสียหายสื่อรุมสาปถึงว่าดังสู้คนอื่นไม่ได้เรียกได้ว่ามีเรื่องให้ชาวเผือกได้ทำงานกันหนักอีกแล้วสำหรับเพจเจ๊มอย108ได้โพสต์ข้อความระบุว่ารู้ไหมทำไมซุปตาบางคนยังอยู่ในวงการได้นานมีงานมีแต่คนรักเพราะเขาสะกดคำว่าวินัยและความรับผิดชอบเป็นไงแม่ส่วนพวกที่คิดว่าตัวเองดังมักทำตัวไร้ความรับผิดชอบเทงานดังโครมเช่นนักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่งดิวงานกันมาสักพักตอบตกลงโดยไม่อิดออดเพื่อจะออกรายการผู้ใหญ่รับรู้นัดกล้องเชิญสื่อเกียมมาทำข่าวละสุดท้ายมาไม่ได้ละค่ะจะไปทำฟันเอ๊ะทำฟันใช้เวลาเป็นวันไหมนะทีมงานเลยขอทำกี่โมงคะเราขยับเวลาให้ได้ด้วยความมั่นไม่ได้ค่ะยังไงก็ไปไม่ได้ทีมงานอ้อนวอนงั้นวันถัดไปไหมคะเพราะเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วนักร้องเชิดว่ะเชิดแบบอีดอกดังแหละพูดดีๆให้รื่นหูสักนิดก็ไม่ได้สรุปเทกองเขาเสียหายชีก็ไม่สนสื่อรุมสาปแล้วเด้อถึงว่าดังเท่าไหร่ก็ดังสู้คนอื่นไม่ได้เพราะทำตัวไม่น่ารักนี่เองด้วยรัก #อีพิมเมียทนายตั้มหลังจากนั้นก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเอ๊ะแต่งานนี้ใครกันนะที่ชอบเต้นเอวเด้งๆรอติดตามกันต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ